Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pick a card มาให้เพื่อนเล่นทั้งหมด สาม กองด้วยกันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าบรรยากาศทางความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในหัวข้อนี้ให้เพื่อนๆทำสมาธิแล้วก็นึกถึงหน้าเขาคนนั้นได้เลยนะคะ เลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดจะมีเป็นภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สามนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กดพอสไว้ก่อน ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ จะเป็นภาพนี้นะคะ บรรยากาศทางความรักของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Seven of Swords นะคะ King of Cups Six of Wands บรรยากาศในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่าง เรื่องที่เขาปิดบัง เรื่องที่เขาไม่บอกคุณ หรือว่าเรื่องที่คุณรู้สึก อยากรู้คำตอบ เอ่อ อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ เขารักคุณบ้างไหม หรือว่าเขาทำไมเขานิ่งจัง ทำไมเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นคำถาม แอนรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขามากขึ้นนะคะ เขาอาจจะมีการ action กับคุณมากขึ้น แสดงความรักกับคุณมากขึ้น ทำให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง คุณก็จะรู้สึกเหมือนอุ่นใจ มีความปลอดภัยมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ แอนรู้สึกว่าจะมีเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ด้วยนะ ใช่ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกตกใจ ประหลาดใจ หรือว่าคือเหมือนตัวเขาอาจจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรคุณ หรือว่าคุณอาจจะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ ในเดือนนี้ได้เหมือนกันนะ น่าจะแสดงออกกับคุณมากขึ้นนั่นแหละในเดือนนี้นะคะ ทำให้คุณได้รู้ความรู้สึกของเขามากยิ่งขึ้นนะคะ ใช่ ตัวคุณหรือเขานะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีนได้นะคะ ไหน ขอดูต่อนะคะ Page of Cups นะคะ Six of Cups Nine of Pentacles นะคะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดิน พฤษภมังกรกัน แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้เหมือนกัน ใช่ แอนรู้สึกว่าคุณจะได้ คือบรรยากาศเดือนนี้มันค่อนข้างดีเลยนะ คุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขามากยิ่งขึ้น หรือว่าเขาจะมีการ take action อะไรกับคุณนะคะ ในเดือนนี้มีการเซอร์ไพรส์ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับอะไรบางอย่างจากเขาด้วยนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้สร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังรอการกลับมาของใครอยู่ในเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะสื่อสารเข้ามา หรือว่าเขาจะกลับมาหาคุณ หรือแม้กระทั่งคุณรอการเดินทางเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ คือเหมือนเขาจะมีความจริงใจกับคุณมากขึ้น แอนไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะ แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการเก็บความรู้สึกบ้างนะคะ แสดงออกน้อยบ้าง หรือว่านิ่งบ้าง เป็นการ ที่คุณคาดเดายากนิดนึง แต่แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้คุณจะได้รับรู้อะไรมากขึ้น หรือว่าเขาอาจจะแสดงออกให้คุณได้รู้มากขึ้นว่าเขาเนี่ย รู้สึกยังไง ใช่ รู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ย คุณ คุณจะ คุณจะรู้สึกดีอ่ะ ขอดูเพิ่มนะคะ ใต้สำรับนะคะเป็น Queen of Swords อ่า Queen of Wands The The Star นะคะ แล้วก็ Nine of Wands มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะทุกคน <laughs> ใช่ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ในกองที่หนึ่ง แอนรู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยจะเป็นไปในตามที่สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณต้องการ คือเหมือนประมาณว่าคุณต้องการให้เขาแบบ แสดงความรู้สึกกับคุณบ้างนะคะ บอกบ้างว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้คำตอบ ได้รู้ความจริง ได้รู้ความรู้สึกเขานะคะ มันจะได้มีการสื่อสารอะไรที่ค่อนข้าง ชัดเจนนะคะ ค่อนข้างเคลียร์ ตรงไปตรงมา อืมอืมมีเกณฑ์จะได้สื่อสารกันเหมือนกัน โดยรวมเนี่ยแอนมองว่าบรรยากาศเดือนเนี้ยมันดีแหละนะคะ มันค่อนข้างดีเลย ทุกอย่างนะคะ ถ้าเขา action กับคุณน้อยก็ก็จะมีความพยายามมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเพราะว่าตัวคุณเนี่ยก็จะเหมือนมีเกณฑ์ที่จะในเดือนเนี้ยคุณอาจจะมีความจริงจังมากขึ้น มีความเด็ดขาดมากขึ้น มีอะไรที่รู้สึกว่าถ้าเขายังไม่แสดงออกหรือว่าถ้าเขายัง action น้อย หรือว่าถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเขารู้สึกไง เดือนเนี้ยคุณแบบ คุณจะแบบทำอะไรที่มันเด็ดขาดกับเขาแล้วอะไรเงี้ย คุณก็มีความแบบ จะจะจริงจังจะเอาจริงเอาจังเหมือนกันในเดือนนี้ ซึ่งแอนรู้สึกว่าตัวเขาก็เหมือนจะรับรู้ได้ถึงแบบอะไรบางอย่างนะคะ เขาก็จะมีการที่แบบแสดงความรู้สึกกับคุณ มีความจริงใจนะคะ ใช่ มีการแสดง มีการแสดงออกที่ที่ค่อนข้างมากขึ้น หรือว่าให้คุณได้รู้ไปเลยว่า เขาจะไปต่ออะไรเงี้ย เหมือนคุณจะได้รับรู้ว่าเดือนเนี้ยคุณจะได้ไปต่อกับคนคนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือไปต่อหรือพอดีอะไรเงี้ย ในเดือนเนี้ยคุณจะได้ตัดสินใจ ซึ่งแอนรู้สึกว่าคุณจะไปต่อกับเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย จะบอกความรู้สึกกับคุณ หรือว่าจะ action จะทำให้คุณรู้สึกดีอะ แบบมีความสุขอะ มันค่อนข้างมีความสุขนะคะ ไพ่ The Star แอนรู้สึกว่าสิ่งที่คุณปรารถนา หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย มันจะเป็นจริงนะคะ ใช่ ลัคนาราศีนะคะ จะมีเป็นธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดิน ธาตุดินพฤษภมังกร มีทั้งสี่ธาตุเลยนะ ทุกคน ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ อ่า แอนขอดูไพ่ Oracle นิดนึงนะ บรรยากาศทางความรักของคุณ บรรยากาศในเดือนนี้น่าจะมีความหึงหวงเกิดขึ้นเหมือนกันนะ ใช่ เขา เขาคนนั้นน่ะ น่าจะมีความหวงแหนคุณมากๆนะคะ ก็เลยอาจจะมีการ action อะไรเยอะหน่อยในเดือนนี้นะคะ หรือว่าทำให้คุณได้รู้ไปเลยว่าเขารู้สึกไงกับคุณ เพราะว่าเขาหวงคุณนั่นเองนะคะ ใช่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอนขอดูไพ่ Oracle อีกนิดนึงนะคะว่า อ่า จะเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาคนนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไร อืม คือแอนรู้สึกว่าไพ่ลิงก์กับไพ่ทาโร่มากๆนะคะ สำหรับ สำหรับไพ่ใบนี้ อย่างที่บอกแหละว่า ว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณแสดงออกน้อย หรือว่าไม่แสดงออกเลย หรือว่าดูกักๆนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงคุณ ถ้าคุณมีคำถามนู่นนี่อะไรในใจเนี่ย มีเกณฑ์ที่เดือนเนี้ย เขาจะบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ หรือว่าบอกความจริงกับคุณ บอกให้คุณได้รู้ไปเลยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความรักให้กับคุณ สารภาพรักคุณ คือใช่ คุณจะได้รู้อะ คุณจะได้รู้ความรู้สึกของเขานั่นแหละในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างลิงก์มากๆนะคะ แล้วก็มีความหวงแหนหึงหวงคุณด้วยนะ ใช่ ทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศของเดือนพฤษภาคมนะคะ โอเคนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ จะเป็นภาพนี้นะคะ บรรยากาศทางความรักของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ สิบเหรียญ สี่ถ้วย แอนรู้สึกถึง การถูกง้อนะคะ การถูกง้อถูก อ่า ขอโอกาสนะคะ มีการให้อภัย ในเดือนนี้ ถูกเปย์ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ่า บรรยากาศในเดือนนี้จะเป็นรูปแบบนี้นะ คือกำลังจะมีใครบางคนหรือว่าเป็นตัวเขานะคะ ที่คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ถ้าคุณมีประเด็นมีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกัน หรือว่าเขาเงียบไป เขาแบบอะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะถูกง้อในเดือนเนี้ย เขาจะมาขอโทษคุณ เขาจะกลับมาหาคุณ หรือว่าเขาจะมาขอโอกาสคุณ อะไรอย่างเงี้ย ใน ในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ที่การกลับมาครั้งเนี้ย คุณจะ คุณและเขาเนี่ยจะมีความมั่นคงขึ้นมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์มันดูแบบ ไม่รู้จะยังไง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเปราะบางนะคะ ยังไม่มีความมั่นคงอะไรเลย ยังไม่รู้สึกแบบ มั่นคงอะไรในใจเลยอะไรเงี้ย ใช่ ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกมั่นคงขึ้น หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการแบบมั่นคงขึ้นนะคะ อ่า มีเกณฑ์ที่คุณจะ จะถูกง้อจริงๆนะคะ หรือว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีการให้อะไรบางอย่าง แบบมีการเปย์คุณ มีการซื้อสิ่งของบางอย่างให้กับคุณ มีการให้ของมีค่ากับคุณได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะ อืม เดี๋ยวอันขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ สี่ไม้นะคะ ห้าไม้แล้วก็สองเหรียญ เออใช่ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะกำลังจะวนกลับมาหาคุณหรือว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะกลับมา ถ้าเขาเงียบไปนะคะ หรือว่าถ้าคุณมีประเด็นกันนะคะ มีความขัดแย้งไม่เข้าใจ เลิกลาเงียบกันไป จะมีการกลับเข้ามาง้อมาขอโทษนะคะ มาขอโอกาสจากคุณเนี่ยแหละ ใช่ เดือนนี้ค่อนข้างชัดนะคะ ว่าว่าคนที่คุณมีประเด็นอยู่เนี่ยแหละ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาจะมา อ่า action กับคุณ มาง้อคุณนะคะ มาทำอะไรดีๆเพื่อคุณ ซื้อของถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ บรรยากาศมันจะเป็นอารมณ์นี้นะ บรรยากาศมันจะมีการแบบง้องอน ง้องอนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในเดือนเนี้ยแอนเห็น แอนเห็นถึงความมั่นคงนะคะ ความหนักแน่น คือมันจะไม่ใช่การแบบกลับเข้ามาแล้วแบบ เอ่อ วนลูปกันอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ คือแอนเห็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่สี่ไม้ มันเป็นไพ่ของความมั่นคง ความสัมพันธ์ระยะยาว ความสัมพันธ์ที่ยาวไกลนะคะ แล้วก็เนี่ยแหละ มีเกณฑ์ที่การกลับมาครั้งนี้ หรือว่าการเข้ามา action หรือว่าการเข้ามาขอโอกาสหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีความมั่นคงขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้ นะคะ The Lover นะคะ สองถ้วย หกถ้วย ใต้สำรับนะคะ สองไม้ สองไม้นะคะ สองไม้ บรรยากาศนะคะ จะค่อนข้างชัดว่าคนที่คุณรอคอยนะคะ คนที่คุณรอให้เขาวนกลับมา คนที่เขาหายไป คนที่ อยู่ในใจของคุณเนี่ยแหละ คนที่คุณรักมีความรู้สึกดีๆให้กันเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ เขาจะมาง้อคุณไหม เขาจะกลับมาไหม เขาจะ action อะไรหรือเปล่า ถ้าคุณมีคำถามพวกนี้อยู่ในใจนะคะ ใช่ เดือนนี้เขาจะกลับมานะทุกคน เขาจะกลับมาง้อคุณ มาขอโอกาสคุณนะคะ แล้วก็ อ่า จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หนักแน่นยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้เหมือนคุณเชื่อใจเขามากยิ่งขึ้น แอนรู้สึกว่าสิ่งที่คุณรอ เขาเองก็รอเหมือนกัน เหมือนเขาอะก็รอโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่เดือนเนี้ยเขาจะเข้ามาแล้ว แล้วคราวเนี้ยพอมีไพ่ The Lover ใบนี้นะคะ คือแอนจะขอขยายนะคะ ไพ่ The Lover เอ้ย ไพ่ The Lover ใบนี้นิดนึงนะ อืม อ่ะโอเคหนึ่งถ้วย สอง สองดาบนะคะ The Magician แอนเข้าใจแหละ คนคนนี้เขารักคุณ แต่เขาทำให้คุณรู้สึก สับสน หรือว่าทำให้คุณรู้สึก อ่า ไม่ไว้ใจเขา หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า คือมัน มันก็อาจจะมีนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขาจะเอายังไง เขาจะเอายังไง หรือว่าเขามีใครหรือเปล่า หรือว่า คือ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ มีใครในความสัมพันธ์ไหม แต่คราวนี้พอแอนขยายเข้าไปนะคะ ขยายเข้าไปเนี่ย แอนเห็นถึงว่า โอเค มันมีไพ่หนึ่งถ้วย เขาก็มีความรักให้กับคุณ เขาอะรักคุณ แต่ว่าเขาอะเหมือน เหมือนทำให้คุณสับสนน่ะ ใช่ เหมือนทำให้คุณสับสน เหมือนเขาไม่ตัดสินใจนะคะ เหมือนเขาจะกลับมา เขาไม่กลับมาเพราะอะไร เขามีใคร อ่ะ มันจะเป็นความสับสนในใจคุณอย่างนี้แหละ ใช่ แอนรู้สึกว่าถ้าคุณมีความสับสนในใจเรื่องนี้ หรือว่าถ้าคุณมีความสับสนในใจว่าจะมีบุคคลที่สามนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหม ไพ่ค่อนข้างชัดนะ ตอบว่าโอเคไม่มีแหละ มันมีไพ่สองถ้วย มันมีไพ่หกถ้วยนะคะ แล้วก็มันมีไพ่สองไม้ คือแอนรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ย หรือว่าสิ่งที่คุณแบบระแวง หรือว่าสิ่งที่คุณแบบคาด คาดเดาอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ ใช่ เพราะว่าคนคนนี้ คือเขาอ่ะเป็นคนที่ คือพอมีไพ่ The Magician ปุ๊บอ่ะ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้ก็มี มีความแบบแอบ mind game นิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืม กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบสับสนเล่นๆ ลังเลใจเล่นๆนะคะ ว่าแบบเขามีใครไหม แต่ความจริงอะ แต่ความจริงอะเป็นไพ่สองถ้วย แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ คือคนคนนี้เขาก็รักคุณแบบที่คุณรักเขานั่นแหละ แล้วจริงๆลึกๆเนี่ยเขาก็รักคุณมากด้วยนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยก็คือเป็นความรักที่ ที่มากนะคะ แล้วก็รักเดียว อืม ใช่ แต่ว่าสิ่งที่แสดงออกเนี่ยอาจจะทำให้คุณสับสนนะคะ ถ้าคุณมีประเด็นกันเรื่องนี้ หรือว่ามีความไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ หรือว่า เอ่อ ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขาได้มากขึ้น คุณเชื่อใจคนคนนี้ได้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะไปต่อกันแบบได้ไกลขึ้น โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะ เอ่อ ลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศี จะมีเป็นธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน ที่เด่นๆนะคะ อ่า ใช่ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน ใช่ ธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ อ่ะ สองธาตุ แอนขอดูไพ่ออราเคิลนิดนึงนะคะ อ่ะ ลิงก์ ลิงก์มา ลิงก์เหมือนเดิมนะคะ การกลับมากองเนี้ย ถ้าคุณเลือกกองเนี้ย คุณน่าจะรอใครสักคนกลับมา หรือว่าคุณน่าจะรออะไรแบบเขากลับมาง้อ มีประเด็นกันแล้วเขาเงียบไป หรือว่าแบบเขาจะกลับมาไหม เขาจะยังไงอะไรเงี้ย ใช่ เดือนนี้เขาจะกลับมา จะได้คุย จะได้เคลียร์นะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยจะดีขึ้น จะมั่นคงขึ้น ถ้าเปราะบาง ความสัมพันธ์เปราะบางนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์คลุมเครือหรืออะไรเงี้ย จะชัดเจน จะ อ่า หนักแน่น จะมั่นคง จะได้มองการไกลกันแหละ จะได้แบบ อืม ไปต่อยาวๆนะคะ ไม่ ไม่ใช่การที่แบบว่ากลับมาแล้วหายอีกนะ กลับมาแล้วอยู่ยาวนะคะ โอเคนะ อ่า เดี๋ยวแอนขอดูไพ่ Oracle นะคะ แนะนำความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อย ไพ่อยากบอกอะไร แอนรู้สึกว่าไพ่ใบนี้นะคะ จะสื่อในลักษณะที่คุณ คุณและเขานะคะ กำลังจะเข้าสู่บทใหม่ของความสัมพันธ์ เข้าสู่บทใหม่ของชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ ใช่ คือเหมือนถ้าก่อนหน้านี้คุณและเขามีความแบบเปราะบาง มีประเด็น มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจหรือ คือความสัมพันธ์มีความเงียบหรืออะไรก็ตาม คือเหมือนคุณและเขาเนี่ยกำลังจะเดินเข้าสู่บทใหม่แล้วนะ ใช่ ใช่ มันจะ มันจะชัดเจน มันจะสว่าง มันจะกระจ่าง มันจะมั่นคง มันจะดีขึ้นกว่าเดิม คือทุกอย่างเนี่ย คุณก้าวออกมาแล้ว คุณกำลังจะได้ก้าวเข้าไปแล้ว คุณกำลังจะก้าวไปสู่อนาคตที่มันสดใสแล้ว ในความสัมพันธ์กับเขาคนนี้นะคะ โอเคนะคะ ยินดีด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ จะเป็นภาพนี้นะคะ บรรยากาศทางความรักของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย The Hangman อ้าว เดี๋ยวนะ Page of Pentacles Six of Wands นะคะ แอนรู้สึกว่าคุณจะโฟกัสกันและกันมากๆนะคะ ในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เขาก็จะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ ถ้าอยู่ห่างไกลกัน ถ้าคิดถึงเนี่ย ก็คือคิดถึงกันและกันมากๆนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ห่างไกลกันขนาดนั้นนะคะ คุณก็ยังคิดถึงกันอยู่อะ ใช่ มันมีความที่แบบโฟกัสกันมากๆนะคะ ให้ความ ให้ความ ให้ความสำคัญกันมากๆ มีความใส่ใจนะคะ มีความสนใจ ในตัวกันและกัน คือเขาอาจจะใส่ใจคุณมากๆ ดูแลคุณดีมากๆ คุณเองก็ใส่ใจเขา ดูแลเขาดีมากๆ ค่อนข้างที่จะโฟกัสกันและกันนะคะ ในเดือนนี้ และแอนรู้สึกว่า คือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเอาชนะใจเขา เขาเองก็เอาชนะใจคุณอะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ เออ มันมีความ มีความรักให้กันและกันอะ ค่อนข้างดีนะคะ ในเดือนนี้นะ ไหนแอนขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะ คุณน่าจะถูกดูแลอย่างดีนะ ในเดือนนี้ คืออยู่ในแบบ อยู่ในการแบบโฟกัส การดูแล การใส่ใจของเขานะคะ อ่ะ Nine of Cups นะคะ Justice The Moon เห็นไหม ใช่ คุณจะคิดถึงกันมาก คุณจะเอากันออกจากหัวไม่ได้เลย คุณจะ คุณจะแบบ ถ้าอยู่ห่างไกลเนี่ย จะคิดถึงกันมาก จนแบบอยากที่จะมาเจอกันเลย เพราะว่ามีไพ่ของ Nine of Cups ถ้าอยู่ไกลแบบ เอ่อ อยู่ไกลกัน ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างประเทศอะไรเงี้ย จริงๆเดือนนี้แอนรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะทนความคิดถึงไม่ไหวนะคะ แล้วก็เดินทางมาเจอกัน อ่า ไพ่ Justice แอนรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้มีความชัดเจนอะ มีเกณฑ์ที่จะได้ commit แหละเดือนเนี้ย commit นะคะ ได้รับสถานะ ได้รับความชัดเจน ใช่ คือเดือนเนี้ยคุณจะ มันจะเป็นอะไรที่เหมือนคุณโฟกัสเขา เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆ เขาก็อยากที่จะมาเจอคุณ คิดถึงกันและกัน แบบ แบบเนี้ยค่ะ <laughs> ขอดูเพิ่มนิดนึงนะ คือบรรยากาศเดือนนี้มันค่อนข้างสบายๆนะ แต่คุณ แต่คุณเนี่ยจะคิดถึงกันมาก คือมันไม่ได้มีอะไรเลยอะ แต่ว่ามันจะมีความคิดถึงกันมาก แบบจนอยากมาเจอกันอะ อ่า อาจจะมีเกณฑ์ได้นัดเจอกันนะคะ มาเจอกัน แล้วก็พอได้เจอกันปุ๊บ ความสัมพันธ์ก็มีการ up level มีการ up สถานะ มีการเลื่อนขั้น เจอกันแล้วบรรยากาศมันดีอะไรเงี้ย มันชัดเจน มันจะเคลียร์เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Queen of Swords นะคะ The Magician Queen of Wands Ace of Wands เป็นไพ่ธาตุธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุลมนะคะ เมถุน เมถุนตุลกุม เดือนนี้แอนรู้สึกว่าตัวคุณนะคะ จะมีผลกับใจเขามากๆ คุณจะแบบ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะ่ะ คุณจะดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ ใน ในสายตาเขา ในความรู้สึกของเขา ในใจเขาอะ่ะ ใช่ คุณจะ ดึงดูดเขามากๆในเดือนนี้นี่แหละทำให้คิดถึงกันทำให้อยากมาเจอกันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์จะได้เจอกันจริงๆแอนรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะจะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันถ้ามีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรร่วมกันหรืออะไรเงี้ยมีเกณฑ์จะได้ทำนะคะในในเดือนนี้นะไพ่ The Magician แอนรู้สึกว่าคุณจะได้มีการแบบเป็นที่ปรึกษามีการพูดคุยมีการให้คำแนะนำกันและกันค่อนข้างดีนะคะในเดือนนี้นะ ใช่บรรยากาศค่อนข้างดีอะแล้วก็ไพ่ Queen of Swords แอนเห็นถึงความความชัดเจนนะคะความเคลียร์ความแบบมันไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นเป็นกังวลนะคะในเดือนนี้นะถ้าคุณมีความเป็นกังวลอยู่บ้างนะคะ อ่าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเดือนนี้ไม่มีอะไรนะคะที่ต้องเป็นกังวลคือบรรยากาศอะมันดีมากถ้าอยู่ห่างไกลก็คือคิดถึงอยากเจอแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาเจอกันเพราะว่าตัวเพราะว่าตัวเขาเนี่ยแอนรู้สึกว่าเขาจะพยายามกับคุณมากคือถ้าคุณอยากเจอเขาใช่ไหมคุณบอกคิดถึงเขาคุณอยากเจอเขาเขาก็จะเหมือนพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้มาเจอคุณอ่ะมันจะเป็นอารมณ์เนี้ยอืมเขาจะโปรเทคคุณมากนะคะในเดือนนี้เขาจะดูแลคุณมากๆนะคะค่อนข้างใส่ใจค่อนข้างโฟกัสคุณมากๆแล้วคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์แบบมีผลมีอะไรต่อความรู้สึกของเขามากนะเดือนเนี้ย <laughs> ใช่คุณคือแบบที่หนึ่งนะคะเดือนเนี้ยมงลงมากขอดูนะคะไพ่ Oracle เอ้ยเดี๋ยวนะลัคนาราศีนะคะแอนบอกไปแล้วเนาะมีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ อ่ะ ไพ่ Oracle นะคะแรงดึงดูดอ่าคุณจะมีแรงดึงดูดต่อกันและกันนะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่คุณน่ะจะไปแบบมีแรงดึงดูดกับเขาอะ เขาก็จะมีแรงดึงดูดกับคุณมากๆคือต่างคนต่างคิดถึงกันต่างคนต่างโฟกัสต่างคนต่างดูแลต่างคนต่าง มีแรงดึงดูดต่อกันและกันนะใช่บรรยากาศคือดีนะ <laughs> บรรยากาศคืออารมณ์เหมือนคนคลั่งรักกันนะคือมงลงมาก อ่าแอนขอดูไพ่ Oracle นะคะแนะนำความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณและเขา หน่อยนะคะไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ คุณและเขามีเกณฑ์จะได้วางแผนนะคะเรื่องอนาคตร่วมกันในเดือนนี้ อย่างที่บอกอ่ะมันมีไพ่จัสติกเนาะมันมีไพ่ของความชัดเจนความยุติธรรมการเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะการแบบ up level แอนรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างลิงก์นะคะอย่างที่บอกแหละว่าคุณและเขาน่ะมีเกณฑ์จะได้ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ลงทุนได้ทำอะไรร่วมกันในอนาคตนะคะในเดือนนี้เนี่ยแหละจะมีการตกลงนะคะในเรื่องอนาคตถ้ามาเจอกันเนี่ยน่าจะมีการได้พูดคุยกันนะคะถึงอนาคตของคุณและเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้ร่วมทำอะไรดีๆร่วมกันนะคะร่วมสร้างร่วม คือ คุณจะคุณจะเห็นอนาคตในความสัมพันธ์เนี่ยชัดเจนมากขึ้นทั้งคู่นะคือค่อนข้างดีนะคะกองนี้ไม่มีอะไรแบบน่าเป็นห่วงเลยไม่มีเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ pick a card นะคะในหัวข้อที่ว่าบรรยากาศทางความรักเดือนพฤษภาคมของคุณและเขานะคะจะเป็นอย่างไรนะคะจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวแอนทำ timestamp ไว้ตรงใต้คลิปนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปคลิกดูกันได้มี ไอ จี pick a card นะคะการเงินการงานความรักเข้าไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ